สวัสดีครับ วันนี้จะพามาพบกับไม้ประดับยอดนิยม นะอีกต้นหนึ่ง ในบ้านเรานะที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ก็คือยางอินเดียนะครับ ต้นยางอินเดียนะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ต้นเขาจะตรงขึ้นมาเลยนะ แล้วก็แตกนะใบออกด้านข้างนะฟอร์มสวยมากนะครับ อันนี้พิเศษหน่อยก็คือเขาเป็นยางอินเดียด่างชมพูนะครับ ยางอินเดียจะมีด่างขาวด่างชมพู แล้วก็ยางอินเดียดำนะ แล้วก็มียางอินเดียเขียวนะครับ อินเดียเขียว นะ อันนี้เป็นด่างชมพูนะครับ นี่ด่างชมพูนะ สังเกตว่า ใบเขาเนี่ยนะจะเป็นด่างนะ ออกออกด่างเลยนะ เส้นกลางใบจะออกเป็นสีชมพูสวยงามนะครับ ใบหนา นะครับ ใบหนา นะ มีความหนาความแข็งมากนะครับ มีความหนาความแข็งมาก อันนี้คือยอดเขานะนี่คือยอดเขา เวลาที่เขามีใบใหม่นะครับ เวลาที่เขามีใบใหม่เนี่ยเขาจะแตกนะจากตรงส่วนเนี้ยนะออกมาเป็นใบ นะออกมาเป็นใบแบบนี้ นะขึ้นมานะใบใหม่ก็จะชมพูชัดเจนนะครับ นะสีชมพูออกชัดเจนเลยนะ นะ นี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ชำนะขยายพันธุ์ เขากันนะครับ นะลักษณะก็คือนี่ ผมก็จะทำการตัดนะครับทำการตัด ยอดของเขาออกมาชำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงนะ อันนี้คือยางอินเดียที่เราตัดออกมาแล้วนะครับเขาก็จะมีน้ำยางนะไหลออกมานะครับ อันนี้คือ กิ่งที่เราจะนำไปขยายนะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นข้อนะครับ แล้วก็เอาไปปักชำกันนะอันนี้คือต้นที่เราตัดออกมานะ เดี๋ยวเรารอให้ น้ำยางเขาเนี่ย ไหลออกหมดก่อนนะครับ ให้เขาหยุดก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาปูนแดงนะมาทาเพื่อเป็นการที่ป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยขึ้นรานะครับ ไม่ให้เขาขึ้นรา นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการ ปักชำยางอินเดียนะครับ ด่างชมพู นะ อันดับแรกที่เราต้องมีก็คือขวด เป็นแก้วอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ขวดพลาสติกที่เหลือเนี่ยมาตัดปากออกนะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำนี่ตัวนี้ผมผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในแก้วนี้นะครับ นะแล้วก็มีดคัตเตอร์นะครับ เอาไว้ตัดแบ่งกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวยางอินเดียนะครับ ที่เราได้มานะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นข้อเป็นข้อให้ดูนะครับว่ายังไงนะครับ อันนี้คือที่เราตัดแบ่งออกมาแล้วนะครับเนี่ยก็จะได้มาประมาณขนาดนี้นะ นะอันนี้ก็มาทั้งยอดเลยนะครับนะนี่ นะแต่ว่าถ้าเราเอาไปชำในลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่าผิวผิวสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะน้อยนะครับเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้เองนะตรงนี้ กับตรงนี้นะที่ รากเขาจะงอกออกมาได้นะครับ ส่วนต้นนะต้นเขาจะออกจากซอกของใบบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะเจริญเติบโตออกมาจากตรงนี้นะ ตรงข้อใบนะ ดังนั้นผมจะทำการเพิ่มนะเพิ่ม พื้นที่นะเพิ่มพื้นที่ของเขานะ ให้มันมากขึ้นนะสำหรับที่เขาจะได้รับน้ำยามากขึ้นนะครับ ผมก็จะทำการตัด ตัดขวางนะแบบนี้ นะตัดขวาง แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอันนะ แล้วเราก็จะพอทำอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะนะ เอาน้ำยา นะครับ น้ำยาเร่งรากนะผสมกับน้ำเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่เราทำแล้วเนี่ยจุ่มลงไป ให้ตัวนี้มันอยู่ในน้ำนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ สามสิบ วันนะ รากเขาก็จะเริ่มเดินออกมานะครับ รากก็จะออกมานะ ตอนแรกก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อย่าเอาไปให้เขาโดนแดดนะ เก็บไว้นะครับ แบบนี้ สามสิบ วันนะ พอ สามสิบ วันรากเขาก็จะออกนะ พอออกเสร็จเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับ การขยายพันธุ์ ต้นยางอินเดีย ด่างชมพูนะครับ